สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนมา ดูที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ ว่ามีอะไรขายกันบ้างนะครับผม ที่ประเทศเกาหลีใต้เรียก เรียกว่าคิงมาร์ทนะครับเพื่อน เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับ เหมือนบ้านเรานะครับ ตรงนี้ก็จะมีหม้อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำชานะครับ เป็นน้ำชากาแฟนะครับ โซนตรงนี้ครับ เหมือนซุปเปอร์มาร์เก็ตบ้านเรานะครับ เป็นห้างน้อยๆนะครับ เป็นกาแฟ มาดูกันว่ามีของไทยขายกันบ้างหรือเปล่านะครับ นี่ก็จะเป็นขนมปังนะครับผม รามยอนครับ มาม่าเกาหลีนะครับ อันนี้จะเป็นโซนผักนะครับผม มีผักบุ้งข่าตะไคร้นะครับ ดูต้นชีนะครับ ผักหอมป้อมครับพี่น้อง สองพัน สองพันวอนครับ หอมป้อม สองพันวอน ราคาเงินไทยประมาณหกสิบบาทนะครับผม ฝั่งโน้นจะเป็นโซน น้ำโค้ก น้ำโค้ก น้ำสไปร์นะครับ ฝั่งโน้นจะเป็นแอลกอฮอล์นะครับผม เหล้าเบียร์ มาดูกันว่ามีของไทยขายกันบ้างหรือเปล่านะครับ ซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ประเทศเกาหลีใต้ก็มีของไทยขายนะครับเพื่อนๆ ซอสภูเขาทองนะครับ ที่นี่ซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ หน่อไม้มีวุ้นเส้นนะครับ มีของไทยขายเยอะมากนะครับ มีนมข้นนะครับ มีเบิดทุกอย่างเลยพี่น้องอยู่นี่ นี่ครับสำหรับพี่น้องแรงงานไทยในเกาหลีใต้ครับผม ที่ประเทศเกาหลีใต้เขาเรียกคิงมาร์ทนะครับ อ๋อ มีเนื้อสดหมูสดด้วยนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ของเบิดละ หมูนะครับเจ็ดร้อยกรัมราคาอยู่ที่ สี่พันหกร้อย วอน สี่พัน ก็ประมาณ ร้อย ร้อยยี่สิบบาท เจ็ดขีดร้อยยี่สิบบาทนะครับ หมูที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ อันนี้จะเป็นโซนมาม่าเกาหลีนะครับ มาม่าเกาหลีครับผม ข้าวเหนียวที่นี่แพงมากนะครับ ข้าวเหนียวกิโลละ ร้อยยี่สิบนะครับ ที่ประเทศเกาหลีใต้ ขนมปัง ครับผมคลิป คลิปนี้ก็จบเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม อันยองฮาเซโย สวัสดีครับ